ผลไม้ป่า เอาไปลอยใส่น้ำแจ่วนี่ ถือว่าผู้ใดอยากได้อยากกินหมากคอแลนหรือหมากเงี้ยวป่านี่มาเอาได้เด้อพี่น้อง พุ้นได้หมากมันนะ หลายแท้หลายว่าพี่น้อง ง่ามันจนสิหัก จักส่ำใดแหละพุ้นนะ เอาลง ฮึม ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดทุกคน สิพาทุกคนไปเอาหมากคอแลนหรือว่าหมากเงี้ยวป่า หลายแท้หลายว่าจนสิหักฮอดต้น แต่บ่มีไผกินนะทุกคน เฮาสิเอาไปลอยน้ำแจ่วเบิ่งเนาะ ถือว่าเป็นหมากคอแลนหรือว่าหมากเงี้ยวป่า พุ้นได้ทุกคน ต้นน้อยๆ นี่จนสิหักฮอดง่านี่นะ พุ้น โอ้โถ หลายแท้หลายว่า ต้นนี้ยังบ่พอทุกคนเอ้ย มาทางนี้ก็จนสิหักฮอดง่านะ นี่ ต้นนี้ยังต้นบักใหญ่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิลานเอาง่ามัน อ๋อ โถพี่น้องเอ้ย เด้อ ผู้ใดอยากกินส้มกินแซว มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านท่าบัก หรือว่าสบยวง เมืองคำเกิด หลัก 20 แขวงบริคำไซทุกคน กินฟรีๆ เนาะ บ่ต้องซื้อต้องหา ผู้ใดอยากกินหมากไม้ป่ามาเลยเด้อ หมากเงี้ยวหรือว่าหมากคอแลนนี่พี่น้อง เป็นดกแท้ดกว่าเนาะ แต่บ่มีคนกินนะนี่ คุณได้ นี่นะ อ๋อ ถ้าพี่น้อง ผลไม้ป่า เอาไปลอยใส่น้ำแจ่วนี่ ถือว่าผู้ใดอยากได้อยากกินหมากคอแลนหรือหมากเงี้ยวป่านี่มาเอาได้เด้อพี่น้อง อยู่บ้านสบยวง เมืองคำเกิด หลัก 20 อยู่บ้านบ่าวตันเองเนาะ ถือว่าฟรีๆ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องซื้อต้องหานะ มาขึ้นเอาเลยนี่ หรือเอาไปเป็นขายก็ได้นะนี่นะ นี่หมากใหญ่ๆ จังซี่นี่ ถือว่าต้นนี้นี่กำลังสิสุกเนาะ เฮาสิไปเอาต้นทางพุ้นก่อน เรื่องความส้มได้ใจทุกคนเลย อ่อนซอนบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องซื้อต้องหาบ้านเฮาเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กิน เรื่องส้มเรื่องแซว ถ้าเป็นอยู่ในเมืองนี่ก็ได้ซื้อได้พี่น้องเอ้ย หมากอันนี้ก็ได้ แต่ว่าบ้านเฮาเบิ่งเทิงพุ้นพี่น้อง ตาอ่อนซอนคักอีหลีนี่ นะ กินนั่นก็บ่หมด บ่มีฮอดคนกิน เอาไปเอามาแล้วมันหลายพอสมควรเลย เพราะว่าบ้านนี้ก็มีหมากลิ้นจี่ก็หลายเด้เนาะ ผู้ใดอยากกินส้มกินแซวเนาะ บ่ โทรมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าอยู่บ้านบ่าวตันเอง บ่ต้องซื้อต้องหา มีต้นบักใหญ่ๆ นี่ สามารถขึ้นไปลานเอาเลย นี่หมากแดงๆ จังซี่คัก ถือว่าเป็นหมากหลายนะ ส่ำสิกิน เอาไปลอยใส่น้ำแจ่วคัก น้ำปลาซะนี่ โอ้ย คักเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยสิไปเอาง่านั้นเนาะ ขึ้นนำต้นอันนี้นี่แหละ ต้นไม้เหือง อันนี้ก็ไม้เกษณานี่ จะขึ้นไปลานเอานะทุกคนเนาะ พุ้นนะทุกคนเอ้ย ง่ามันจนสิหักเลย หลายแท้หลายว่านะ เอาสิลานเอาจักง่าสองง่า พุ้นได้หมากมันนะ หลายแท้หลายว่าพี่น้อง ตึมลงไปแล้ว ง่ามันจนสิหัก จักส่ำใดแหละพุ้นนะ โอ้ โถพี่น้อง เอาสิเอาประมาณสองสามง่านี่เลยพี่น้อง เพราะว่ามันหลาย ส่ำนี้ก็เท่าแฮงกิน เอาไปปันไทบ้านกินนำเนาะ ผู้ใดอยากส้มก็ปันกันกิน เพราะว่ามันบ่ได้ของป่าเด้พี่น้อง บ่ได้มีเจ้าของนะ เอาลง อึ๊บ ฮึม ยังง่าใหญ่บัดนี้ อึ๊บ เถอะ ພຸ້ນນະ <laughs> ໂຕມັນຍັງນີ້ບັກຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ງ່າຈົນຊິຫັກ ອັນນີ້ນະ ມັນໂງງລົງນະ. ເອົາ ເຮົາຊິລົງເກັບລຸ່ມບາດນີ້ນະ. ຂຶ້ນຢູ່ປາຍຕົ້ນໄມ້ເກດສະໜາທຸກຄົນເດ້. ເອົາ ລອງຊີມເບິ່ງຢູ່ປາຍໄມ້ບໍ່ເນາະ. ໄມ້ນີ້ກໍເປັນຕາຢ້ານແທ້ ເພາະວ່າໄມ້ເກດສະໜາ. ພຸ້ນ ປ້າເຖາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ໝາກງຽວສົດໆ ຈາກປາຍໄມ້ຕົ້ນມັນເອງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ຊິລອງຊີມເບິ່ງນະບັດນີ້. ຄວາມສົ້ມລອຍນ້ຳແຈ່ວນີ້ ອຸ້ຍ ຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນນະ ໝາກມັນນະ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ພີ້ ທຸກຄົນເອີຍ ເກັບໄປປັນໄທບ້ານໄດ້ເນາະ. ທີ່ຈິງມັນຢູ່ຕົ້ນຫຼັງບ້ານເຮືອນບ່າວຕັນນີ້ແຫຼະ ຖືວ່າມັນກະບໍ່ມີຄົນກິນສ່ວນຫຼາຍ. ນີ້ ຜູ້ໃດຢາກກິນຢ່າລືມເດີທຸກຄົນເດີ ເອົາໄປລອຍໃສ່ນ້ຳແຈ່ວນີ້ ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີເດ້ ໝາກອັນນີ້ນະ. ງ່າມັນງ່າດຽວນີ້ ຈ້ອງຈົນຊິຫັກຮອດງ່າ ໄອ້ຄວາມເປັນຫຼາຍ. ນີ້ທຸກຄົນ ຫຼາຍເກີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນໄໝ? ເປັນຜົນລະໄມ້ປ່າບ້ານເຮົາ. <laughs> ຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
โอ้ทุกคน ได้มาประมาณอยู่10 ปลายโลนะนี่ ง่าเดียวเบื่อประมด โอ้ นี่ ทุกคนเบิ่งนี่ มากมาหลายไทยหลายวัน พี่น้อง หลายไทยหลายวัน คุณนะพี่น้อง ความหลายของมัน ถือว่ามังเงียวนี่กะ ฤดูนี้จึงได้กินเลยทุกคน ถือว่าบ้านบ้าวตันนี่พอได้หาได้ซื้ออย่างเนาะ ต้นอยู่ข้างหลังเหือนหลายหลายแต่ผู้ใดยากก็อย่าลืมมาเอาเด้อทุกคน เมื่อกินส้มกินเสียวนี่ ถือว่ายังหลายนะเอามาแต่ประมาณอยู่ ง่า2-3ง่านี่แหละมันจนสีหักง่าแล้วทุกคน ว่าเป็นหลายพ้นเนาะ แต่บ่มีคนกิน หลายเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะเอามาอันนี้ไปให้ข้าเจ้าเบิ่งเนาะ โอ้ข้าเจ้ามากินข้าวซุ่มกันอยู่นี่นะ บ่กินแล้วมังเงี้ยวนี่ กินผสมเอา
อยู่มา อ่ะ เงียว
ปลาแดกไหม
ลอยน้ำนี่
ลอยน้ำ
เดี๋ยวสิฮักงอนง่า สวนครัวสวนกล้วยกันเจ้าเนาะ เจ้ามากินข้าวรวมกันอยู่เฮือนหลังนี้เอากับมังเงียวมาให้กันเจ้า โอ้มาแขวงขม เริ่มสุกเริ่มอะไรแล้วทุก
กล้วยป่าละกล้วยแด่ละ
ได้บ่ป่าลงมาเมา
เปิดลงละวะเนี่ย
หลายคนอะไรเดี๋ยวไปเจาะอันน่ะ
เออลุ้นเป็นน้ำแซ่บเนาะ
แซ่บได้เป็นน้ำหวานดี
จังพอลูกหนึ่งไปค้นอีก
คือว่าเงาะป้าเนาะ
คือบังเงาะเบิ้งบังเงาะแล้วนะ
อยู่บ้าน
เริ่มเป็นน้ำ
มาคอแรกอยู่บ้านเตย
แซ่บได้
พออยู่ใต้วัดอ่ะนะ
ต้นแปรวัดสิแซ่บแท้
แซ่บได้
ตอนยังน้อย
บอกก็บักอ่ะเขาเติบอ่ะ
ไงพี่น้อง
เป็ดแต่เหรอ
เป็นมะคอแลนเนาะ
มีตกแก่มันย้วงสีน้อยเดียวหนึ่งเนี่ย
มันกินได้
รุ่นนี้แหละขั้นคูณเหอะ คูณอิ่มเลย
คนละถึกเลข
ใส่
ตั้งเป็นไห้
มีคนถึกเลขใช่ไหม
rồi
ถึกลายไปเลย ถึกลายไปเลยเลข
โอ้ยบริ300,000ปลายหนึ่ง
300,000ปลายเลขงูเมื่อคืนน่ะ
ปกติมองก็เห็นงูนิดหน่อยลอยไปได้บุคืนออก
น้อง
แล้วฝันเห็นไก่คักแห้งสามโต้อะขาไก่อะ
บ่ฮู้ซะนะว่าเลขออกวัน
เฮาได้สิบ่ได้สู้เด้อ
แม่ก็เนื้อจะจังออกมือ
บอกหนึ่งเลยแค่ว่าซื้อเลย10,000
ทุกคนถือว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็มากินข้าวซุมกันเนาะเพราะเมื่อวานออกเลขงู บางคนก็ถึกป้อง 5,000 ได้ 300,000 ปลาย บางคนก็ได้2 ล้านพอได้ทุกคนเลย ถือว่าก็เจ้าไปเสียยาให้ บัดนี้ผัดพอดีท่านเห็นนั่นงูมาลอกคาบ ก็เลยเอา งูลอกคาบมาซื้อเป็นเลขงูเผอิญถึก ได้ผู้ละ 2-3 แสนพอได้ กินข้าวซุมกันได้หันพร้อมด้วย อาหารก็คือลาบป่าพี่น้องกินตามภาษาบ้านเฮาเนี่ยแหละได้หยังก็กินน้ำกันเนาะ ถือว่าบ้านเฮานี่ก็ยัง เป็นวิถีชีวิตก็คล้ายๆ สมัยตะกี้ทุกคน ก็มี แกงมีหยังผู้ใดได้แกงได้ปลาก็มาแบ่งกันอยู่สู้กันกิน ก็ถือว่ายังมีอยู่เนาะในการ หยิบยื่นอาหารให้กันกินทุกคน วันนี้เฮาสิแกะใส่ถ้วยนี่ลอยน้ำปลาแดกทุกคน นี่เนาะ แกะสดๆถ้วยลอยน้ำปลาแดกลองเบิ่ง บ่ได้กินหลายฟ้าหลายปีเลยได้พี่น้องไง ถือว่าเฮาสิลองเบิ่งนะมื้อนี้ มื้อแลงสิบ่แม่นอัน เที่ยวเข้าห้องน้ำอยู่บ่เบิ่งจากสภาพแล้วได้ โอ้มันส้มมันอันนั้นอีหลีพี่น้อง ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งที่มันเป็นคนก็ยังใครแน่เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้คือมาคอแลนนี่ก็คือว่าส้มเติบอยู่ มาพี่น้องบัดนี้กินส้มมะเงียวนำกันนะ นี่มะเงียวสดๆจาก ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ถือว่ากินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมากินนำกันได้ พุ่นยังหลายหลาย บางอย่างนี่ก็เอาไปปั่นพี่ปั่นน้องเหือนนั่นกินเนาะ วันนี้อาชีเฮ็ด ลอยใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ยนี่ มากินนำกันได้พี่น้อง ถือว่าปีนี้หากได้กินครั้งแรกนะ มะเงียว ถือว่ามากอันนี้นี่ ลอยใช้น้ำปลาแดกเนี่ยเข้ากับน้ำล่ำพี่น้อง ตอนอยู่ในเมืองอยู่เวียงจันทน์ตอน เห็นก็เจ้าลงเฟซบ่เห็นใน YouTube นี่ยากแท้ยากว่าพี่น้อง ถือว่าซื่นนอนเลย คันว่าอยากนอนนี่ พี่น้อง แกะไปน้ำกินไปน้ำพี่น้อง ก็ปีนี้หาก็ได้กินครั้งแรกนี่แหละ